โอ้โห มีข่าวใหญ่ที่น่าตื่นเต้นมากเลยครับ นิตยสารท่องเที่ยวชื่อดัง Travel Plus Leisure เขาเพิ่งประกาศผลเมืองที่ดีที่สุดในเอเชียปี สองพันยี่สิบห้า
ค่ะ ได้ยินข่าวมาเหมือนกัน น่าสนใจมาก
และที่หนึ่งก็คือเชียงใหม่ของเรานี่เองครับ สุดยอดไปเลย ด้วยคะแนนตั้ง เก้าสิบเอ็ดจุดเก้าสี่
ๆ สูงมากเลยนะคะเนี่ย
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ กรุงเทพเราก็ไม่น้อยหน้า ได้อันดับ สาม ไปครองคะแนน เก้าสิบเอ็ดจุดสามสี่
โอ้โห ติด top three สองเมืองเลย
ใช่ครับ แพ้โตเกียวที่ได้อันดับ สอง ไปนิดเดียวเอง คะแนนเขา เก้าสิบเอ็ดจุดสามเก้า
ห่างกันนิดเดียวจริง ๆ ค่ะ แสดงว่าสูสีกันมาก
วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันเรื่องนี้ เจาะลึกลงไปหน่อยว่า อะไรคือเคล็ดลับ อะไรทำให้เชียงใหม่เอ่อแบบว่าโดดเด่นจนคว้าที่หนึ่งมาได้
น่าสนใจมากค่ะ การที่ทั้งเชียงใหม่และกรุงเทพติดอันดับสูงข